โอ้ย นี่นะคะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราไปธุระมานะคะ เราไปธุระเรื่องกระเบื้องของเรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็เลย มาด้วยเมนูเส้นทั้งคู่เลยนะคะลุงคิดก็คือเป็นผัดไทยโบราณเป็นผัดไทยที่อร่อยมากเลยนะคะป้าพี่ซี่ชิมไปนะคะ ตอนที่เทออกจากกล่องนะคะ คือแอบกินของลุงคิดนั่นเองนะคะ อร่อยมากเป็นปกติเป็นคนที่ไม่ชอบผัดไทยแต่โอ้โหอันนี้อร่อยมากเลย วันหลังต้องไปรีวิวนะคะเพราะว่าของอร่อยเราก็อยากให้ FC ของเราแฟนๆทางบ้านของเราได้กินนะคะ ส่วนป้าเพชรซี่ก็ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ หมูแดดเดียวของแม่นะคะ แม่ <laughs> แม่ทำมานะคะ ใส่ในตู้ช่องฟิตไว้นะคะ วันนี้ก็ทอดเป็นเครื่องท็อปปิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค
That's it.
กินก่อนเราค่อยคุย กัน
That's it.
ครนกัน ส่วนของลุงคิดก็เมนูเส้นเหมือนกันนะคะ วันนี้ เมนูเส้นทั้งคู่เลย
Krongan.
นะฮะ
I have the Bolan song too, huh? <laughs>
โบราณช้อน
Yeah. Wow.
เขามีเกี๊ยวทอดให้ด้วย เขาชื่อร้านหอยทอดโบราณ ชื่อร้านเขาอะค่ะ
Hmm.
วันหลังเราจะไปนั่งกินร้านเขาดู
Maybe we have to go there one day. Huh?
ต้องไป
Mm.
ค่ะ เพราะว่า ผัดไทยเขาอร่อย เขาไม่ใส่ซอสพริก ไม่ใส่ซอสมะเขือเทศเหมือนร้านอื่นหลายร้านเนาะบางร้านเห็นใส่ซอสมะเขือเทศหุ้ยผัดไทยเลยใส่ซอสมะเขือเทศวะนะ
Mm. It's not Bolan. Modern.
อันนั้นหมด <laughs> ไม่อร่อยแบบนี้เขาทำอร่อยจริงๆ ชิมไปแล้วก็ไม่หวานเลยนะคะ แล้วก็เขาไม่เน้นกุ้งแห้งนะคะเขาแบบว่าเขาเน้นเป็น
Perfect.
เหมือนเป็น อะไรนะ หัวไชเท้าออกส้มๆนะ แล้วมีกุ้งแบบว่านิดหน่อยนะคะ กุ้งแบบว่าเขาไม่ใส่แบบเล็กๆเป็น ฝอย
What's this?
อันนี้เกี๊ยว
Yep.
กรอบ อุ้ย ขนมจีน อันนี้ก็ขนมจีนก็ ชุดนี้นะคะ 20 บาท น้ำยา 10 บาท ขนมจีน 10 บาทพร้อมผัก ที่นี่ค่าครองชีพค่อนข้างไม่แพงค่ะ ชุดเดียว เห็นตอนป้าเทไหมเนาะ ชุดเดียวก็จานเบ้อเร่อ เม็ดกระถินนะ ก็ถุงละ10 บาท ใส่ไปแล้วโรยไปแล้วก็ยังเหลืออีก10 บาท เกี๊ยวลุงคริสก็ ยังมีอีก โอ้โห if we stay here นะ we can save money a lot นะ cheap
With the food, yeah, for sure. Mm-hmm. Mm.
แถวนี้อาหารไม่แพง เดี๋ยวถ้าสั่งใน Food Panda ของลุงคริสสั่งมาจาก Food Panda นะคะป้าพิซี่แวะซื้อข้างทาง อร่อยมาก ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนัว เราไปดูกระเบื้องมาค่ะ เราก็ไปที่โฮมฮับนั่นแหละ ไปดูกระเบื้องห้องน้ำเพราะห้องน้ำเรามี4ห้อง เราเลือกไปเราใช้เวลาเลือกไปเกือบ4ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราจะห้องนี้เราจะเอาโทนนี้โอ้โหเลือกก็ต้องเอากระเบื้องมาเทียบ แล้วทีนี้เราพอเราเลือกกระเบื้องเสร็จเขาก็จะไปออกแบบให้เราว่าไอ้ที่เราเลือกกระเบื้องพื้นกับผนังเนี่ย เวลาทำออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็ เลือกกระเบื้องแล้ว แล้วเขาก็กำลังจะออกแบบ 3D ใช่ไหม 3D อะค่ะ ให้เราดูอะ มุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังว่า ห้องน้ำจะออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็รอเขา แล้วก็ส่วนไอ้ห้องครัว คิทเช่นใช่ไหมเราก็ต้องรอดูแบบเขาเหมือนกันนะคะตอนนี้ กระเบื้องพื้นชั้นล่างเราได้แล้ว ลานซักล้างได้แล้ว มันจะดังหน่อยนะคะหมู่บ้านจัดสรรจะเป็นแบบนี้นะคะ บ้านเราเสร็จ เราไปอยู่ส่วนตัวก็จะไม่ค่อย มีเสียงอะไรอย่างนี้มากมายนะคะ เพราะว่า ก็จะได้ยินแต่เสียงกบเสียงนก ใช่ไหมวีเฮา
Come on, you missed the little dog, huh?
ฮะ
You missed it. You miss him
มิดบอท
in Chiang Mai. The little dog.
ไม่ใช่ I talk about ว่า in the
Yeah.
village ก็จะ have มอเตอร์ไบค์อย่าง นี้นะ
Yeah, I know, but I talk about the
อ๋อ
little dog in Chiang Mai. You miss him.
ลุงคิดบอกว่า บ้านที่อยู่เชียงใหม่ตรงข้ามบ้านเรานะคะ เขาเป็นคนสิงคโปร์เนาะ
อืม
ด้วยเมียไทย เขาก็จะเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง หมาตัวนิดเดียวนะ ตัวนิดเดียว แต่เห่านี่โอ้โหแสบแก้วหูมากเนาะ แล้วก็สั่ง foodpanda Grab เกิบอะไรเนี่ย ทั้งวันเขาจะมีคนใช้อยู่2คน มีลูก แล้วเมียเขาเหมือนทำอาหารไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็คือทำซุปทำอะไรให้ลูกเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขาจะสั่งส่วนใหญ่ แต่เขาดีนะคะ น่ารัก เวลาป้าพิซี่มาเขาก็จะย้ายเขาก็ส่ง message โทรมาหา อ้าว พี่จะย้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยเขาน่ารัก เคยไปเดินออกกำลังกายด้วยกัน หมาเขาอะจะเห่าทุกครั้งเวลา Grab หรืออะไรมาทั้งวันเนาะ เพราะว่าเวลาพวกเขากินเขากินไม่เหมือนกันไง บางทีคนใช้เขาก็จะสั่งมากินบ้าง บางทีเจ้าของบางทีคนสิงคโปร์ก็สั่งบางทีลูกเขาหิวอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนทั้งวันเลย แล้วหมาทุกครั้งหมาเขาจะวากวากวากตลอดนะคะ ใครมาจอดหน้าบ้านเนาะ ลุงคริสอะ <laughs> จนปวดหู แต่พอมาอยู่ตรงนี้ เป็นเสียงเด็ก <laughs> วีดวีดเขาอยู่ตรงข้ามนะเขามีลูก3คน
อืม
ไล่ๆกันเลยนะ ไล่ๆกันเลย จะมีอยู่เด็กอยู่คนหนึ่งน่าจะอายุประมาณ you think how old how age นะ
อืม
2 ปีกว่าเออประมาณ3
Three.
ปีกว่า เขาแบบเหมือนแบบว่าเขาอยากได้อะไรเขาจะกรี๊ดนะคะ ร้องจนเหมือนโอ้โหสงสารคอเขาเลยอะเหมือนก็อ้าอ้าอ้าแล้วร้องแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะวีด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 อย่างเงี้ย
Have power, eh? Really? Mm.
โตขึ้นน่าจะเป็นนักร้องอะ
Mm.
I think when him boy or girl
Boy.
I think ต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ for the sing a song
Singing.
เพราะว่า
No.
เสียงดีค่ะ
Mm.
หมูแดดเดียว แถวอีสานเนี่ยเขาจะชอบทำถ้าแดดดีๆแล้วช่วงนี้มันครึ้ม
How you mama do that?
ก็มาสไลด์
Uh-huh.
พุซอสเกลือ
Mm.
น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่ปรุงรสจะใส่ผงนัวไม่ใส่ผงนัวแล้วก็ไป take in the sun one sun
How long is the sun?
ก็ one sun ก็หมู one sun อะ name them หมู one sun
No. <laughs> I ask how long. In sun.
อ๋อคุณคิดบอกว่านานแค่ไหน ก็ up to sun ว่า strong ไม่ strong นะ and up to you ว่า you want them แข็งมากแข็งน้อยไง
Okay. Maybe 5 hours?
ก็แล้วแต่เพราะบางคนเขาก็จะชอบแข็งๆเนาะบางคนอย่างแม่ป้าเขาฟันไม่ดีเขาก็จะชอบนิ่มๆหน่อย ไม่มาม่า she not like strong too much she like soft little bit because her ฟัน
Mm. Yeah.
not
Yeah.
ไปทำฟันปลอมไง มันก็จะเคี้ยวเหมือนฟันจริงไม่ได้ แกก็จะ2 ชั่วโมง แต่ช่วงนี้มันครึ้ม3-4 ชั่วโมงยังเอาเข้าเลยฝนตก raining ก็ต้อง take care แล้ว
Uh-huh.
แล้วแต่
Mm.
But normal ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าปกตินะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่แห้ง แต่ถ้าจะส่งไปให้คนอื่นมันก็ต้องทิ้งไว้นานกว่านั้น มันจะได้ไม่เน่าง่าย 20 บาท ข้างหลังเหลืออีก อร่อยมากเลยนะคะ กระถินโรยขนมจีน น้ำยาป่าเนี่ย อร่อยไหมเนี่ยลุงคิด
Tasty put I love them. It's pork, yeah?
ใช่ใช่หมูสามชั้น นี่แหละสไตล์โบราณเขา จะโรยเขาเรียกกากหมูเนาะกากหมูเขาจะคั่วเองนะคะเขาให้มาเยอะมากนี่แหละ
Mm.
นี่คือผัดไทยโบราณ ขอลองหน่อยนะลุงคิด ปกติเป็นถ้าจะกินผัดไทยป้าจะสั่งร้านนี้ ทำกับข้าวอร่อยมากอยากเห็นคนทำจัง
Hey.
ควันช้อน อ๋ออยู่ขี้เหนียวผัดไทย ห่วงกิน อร่อยอ่ะ
Good.
ผัดไทยโบราณก็จะมี Want to see face people cook ว่ะ
You want to see the face? How you think the face are?
ทำอร่อย มาก ไม่โอนออยัง
Mm.
อยากได้เห็นร้านหอยทอดโบราณนะคะ
Mm.
ใครที่อยู่ในตัวเมืองอุบลนะคะ ก็ ลองไปกินได้เลย โอ้ย
อืม
เผ็ด
นะ
จบคลิป
ก็
FC ชอบลุงคริสจบคลิปนะคะก็ลุงคริสหัดพูดไทย
วันนี้นะครับสองคนพาเพซี่ ลุงคริสกิน
เมนูเส้น เมนู noodle
เมนูเส้นอ๋อเมนูเส้น yes เมนูเส้นมี
ขนมจีน
ขนมจีน
น้ำยาป่า
น้ำยำป่า มีผัดไทยโบราณ มี
หมู
หมู
แดด
หมู
หมูแดดเดียว
หมูเด็ดเดี่ยว มีหมูเด็ดเดี่ยว และอร่อยมากๆ
อร่อยมากเลยค่ะ
อย่าลืม subscribe อย่าลืมคลิก like และ เจอกันคลิปหน้า See you tomorrow.
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บาย
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ